ชาวทั่วโลกสะเทือน เมื่อฟุตซอลไทยทีมเล็กๆ บุกตบโคตรทีมอเมริกาใต้คาถิ่นช็อก คอมเมนต์ต่างชาติ ในค่ำคืนที่โลกทั้งโลกหันมามองเวทีเล็กๆ แห่งหนึ่งของวงการฟุตซอลภาพที่ทุกคนไม่เคยคาดคิดก็เกิดขึ้นจริง เสียงกลองเชียร์ดังสะท้อนภายในสนามที่เต็มไปด้วยแฟนบอลเจ้าถิ่นชาวอเมริกาใต้ ผู้คนหลายหมื่นแห่กันเข้ามาเพื่อดูทีมชาติยักษ์ใหญ่ของพวกเขาลงสนาม ทุกสายตาเชื่อมั่นว่าเกมนี้จะเป็นเพียงแค่การซ้อมใหญ่ เป็นเวทีโชว์พลังที่สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้ แต่กลับกลายเป็นว่าทีมเล็กๆ จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างประเทศไทยได้สร้างปรากฏการณ์เขย่าประวัติศาสตร์ เมื่อพวกเขาไม่เพียงแค่ต้านทานได้ แต่ยังสามารถบุกตบโค่นทีมในบ้านของเขาเองจนผู้คนทั่วโลกต้องช็อก บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความมั่นใจของสื่อเจ้าถิ่น บทวิเคราะห์แทบทุกสำนักมองตรงกันว่าทีมชาติไทยไม่มีโอกาส ไม่ว่าจะด้วยชื่อชั้นนักเตะประสบการณ์ระดับโลกหรือแม้กระทั่งเรื่องสภาพแวดล้อมที่กดดัน การเล่นในถิ่นอเมริกาใต้ไม่ใช่เรื่องง่ายต่อให้เป็นทีมใหญ่อย่างยุโรป บราซิล อาร์เจนตินา หรือโคลอมเบียล้วนเคยใช้สนามนี้เป็นป้อมปราการแห่งความภูมิใจ แต่ความเป็นจริงกลับกลายเป็นภาพตรงกันข้ามแบบที่ไม่มีใครคิดไว้ เสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขันเพียงไม่กี่นาทีแรก ทีมชาติไทยกลับแสดงให้เห็นถึงจังหวะการเล่นที่เหนือความคาดหมาย พวกเขาไม่ได้วิ่งไล่บอลอย่างไร้ทิศทาง แต่กลับตั้งรับเป็นระบบกดดันสูงอย่างชาญฉลาดทุกการตัดบอลเต็มไปด้วยพลังทุกจังหวะสวนกลับมีความคมกริบความเร็วและความแม่นยำสร้างความปั่นป่วนให้กับทีมยักษ์ใหญ่ที่เคยเชื่อว่าตนเองคือเจ้าแห่งโลกฟุตซอล นาทีแห่งประวัติศาสตร์บังเกิดขึ้น เมื่อทีมชาติไทยได้โอกาสยิงประตูแรก เสียงเฮดังลั่นจากกองเชียร์เล็กๆที่บินตามมาไม่กี่ร้อยชีวิตแต่กลับก้องกังวานไปทั่วสนามความเงียบเข้าปกคลุมแฟนบอลเจ้าบ้านทันที ไม่มีใครเชื่อสายตาว่าทีมที่พวกเขาคิดว่าเป็นเพียง เด็กน้อย กลับบุกมายิงนำได้ในบ้านของตนเอง และสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นคือไม่ใช่แค่โชคช่วยแต่เป็นประตูที่เกิดจากการเล่นอย่างเป็นระบบ การต่อบอลที่สวยงามและการจบสกอร์ที่เฉียบคม เกมยังคงดำเนินต่อไปด้วยความกดดันมหาศาล เจ้าถิ่นพยายามบุกอย่างหนักหวังตีเสมอให้ได้แต่ยิ่งบุกกลับยิ่งเสียการครองบอล นักเตะไทยใช้ความเร็วและไหวพริบโจมตีสวนกลับจนได้ประตูเพิ่ม ความช็อกคูณสองทันทีบนโลกโซเชียลมีเดียเริ่มมีเสียงสะท้อนจากผู้ชมทั่วโลกที่กำลังติดตามการแข่งขัน หลายคนไม่เชื่อว่าสกอร์ที่ปรากฏบนจอทีวีเป็นเรื่องจริง มีผู้ชมจากยุโรปคอมเมนต์ว่านี่คือการพลิกประวัติศาสตร์มันเหมือนเทพนิยายที่เกิดขึ้นต่อหน้าเรา เสียงวิจารณ์จากชาวต่างชาติทยอยหลั่งไหลเข้ามาในทวิตเตอร์ เฟซบุ๊ก และ YouTube ไลฟ์สตรีมเต็มไปด้วยคอมเมนต์จากผู้ชมทั่วโลก ทีมไทยนี่สุดยอดมากพวกเขาไม่กลัวไม่ถอยแม้จะเจอแรงกดดันจากแฟนบอลเจ้าถิ่น ชาวญี่ปุ่นบางคนถึงกับบอกว่า นี่คือพลังของเอเชียเรากำลังเห็นอีกก้าวหนึ่งของวงการฟุตซอลโลก ในขณะที่แฟนบอลเจ้าบ้านบางส่วนกลับเริ่มโห่ใส่ทีมของตนเองเพราะไม่สามารถทำอะไรได้ เมื่อจบครึ่งแรกทีมชาติไทยนำอยู่แบบเหลือเชื่อ สื่อหลายเจ้าถึงขั้นเปลี่ยนพาดหัวข่าวกลางอากาศทันที ช็อคโลก ทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บุกนำโคตรทีมอเมริกาใต้ ขณะที่แฟนบอลเจ้าบ้านเต็มไปด้วยความกดดัน เสียงเชียร์ที่เคยดังกลับกลายเป็นความเงียบงัน ครึ่งหลังกลับยิ่งตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของค่ำคืนนี้ เมื่อทีมชาติไทยไม่เพียงแค่รักษาสกอร์ แต่ยังบวกประตูเพิ่มได้อีกแม้เจ้าถิ่นจะสามารถตีไข่แตกกลับมาได้หนึ่งหรือสองครั้ง แต่ก็ไม่สามารถหยุดความคมกริบของนักเตะไทยได้ จนกระทั่งเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น สกอร์บอร์ดประกาศชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของทีมชาติไทย โลกทั้งโลกสะเทือนทันทีสื่อดังระดับโลกอย่าง อี เอส พี เอ็น บี บี ซี Sport มาก้า เลกิเป้ต่างพร้อมใจกันพาดหัวข่าวใหญ่ทันที มีนักวิจารณ์กีฬาต่างประเทศออกมายกย่องว่านี่คือหนึ่งในแมตช์แห่งศตวรรษของวงการฟุตซอลการที่ทีมชาติไทยซึ่งถูกมองว่าเป็นรองทุกประตู สามารถบุกมาโค่นทีมยักษ์ใหญ่ในบ้านเขาเองได้ ถือเป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าของประวัติศาสตร์ คอมเมนต์ต่างชาติเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ไทยสู้ด้วยหัวใจพวกเขาไม่ใช่ทีมเล็กอีกต่อไป นี่คือการส่งสัญญาณว่าเอเชียกำลังจะขึ้นมาท้าทายอำนาจของอเมริกาใต้และยุโรป ผมไม่อยากเชื่อว่าทีมชาติไทยทำได้ แต่พวกเขาทำให้ผมต้องยอมรับจริงๆ แม้กระทั่งแฟนบอลจากบราซิลและอาร์เจนตินาบางส่วนยังยอมรับความจริงว่า วันนี้ไทยเหนือกว่าเราในทุกด้าน ทั้งสปีดการต่อบอล และความมั่นใจ โลกออนไลน์ในประเทศไทยระเบิดทันทีเช่นกัน แฟนบอลแห่กันติดแฮชแท็กจนติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ มีการแชร์ภาพนักเตะไทยชูธงชาติในสนามต่างประเทศพร้อมข้อความว่า นี่คือความภูมิใจของคนไทยทุกคน ขณะที่นักวิเคราะห์ในประเทศต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้ฟุตซอลไทยถูกบันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์โลก แม้แต่โค้ชของทีมเจ้าบ้านยังต้องออกมายอมรับในการให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า พวกเขาเล่นได้ดีกว่าเราในวันนี้ ทุกการเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เราประมาทเกินไปและนี่คือบทเรียนที่เจ็บปวด ประโยคนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทันที นักเตะไทยเองให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำตาแห่งความดีใจว่า เรามาที่นี่โดยไม่มีใครเชื่อว่าเราจะทำได้ แต่เราสู้เพื่อธงชาติเพื่อแฟนบอลที่อยู่บ้าน และเพื่อพิสูจน์ว่าเราก็มีคุณค่าพอที่จะยืนในระดับโลก เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้โลกมองฟุตซอลไทยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป หลายสำนักข่าวต่างประเทศเริ่มเขียนบทวิเคราะห์ถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของไทย การลงทุนในลีกการสร้างเยาวชนและการผลักดันอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกอย่างสะท้อนให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่คือผลขององค์การทำงานหนักและความเชื่อมั่นในศักยภาพ ชาวทั่วโลกยังคงพูดถึงชัยชนะครั้งนี้ไม่หยุด หลายคนยกให้เป็นเกมในตำนานที่จะถูกเล่าขานไปอีกหลายสิบปี สื่อในยุโรปถึงกับบอกว่า ต่อจากนี้เวลาจะพูดถึงฟุตซอลโลกจะไม่มีใครลืมชื่อประเทศไทยอีกแล้ว ในขณะที่แฟนบอลจากแอฟริกาเหนือต่างยอมรับว่า นี่คือแรงบันดาลใจให้ทีมเล็กๆทั่วโลกกว่าคุณก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้เหมือนกัน ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นผลการแข่งขันกีฬา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความพยายามและการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาทีมชาติไทยได้เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ลงบนผืนสนามอเมริกาใต้ และสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ก้องกังวานไปทั่วทั้งโลกอย่างแท้จริง